วิธีการเชื่อมบัญชีเทรดเข้า เอ็ม ที โฟร์ ระบบ Android ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป เอ็ม ที โฟร์ บนมือถือ พิมพ์ เอ็ม ที โฟร์ ขั้นตอนที่ สอง กดขีด สาม ขีด มุมบนซ้าย สาม กดจัดการบัญชี สี่ กดบวก ขั้นตอนที่ ห้า กดลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่ ขั้นตอนที่ หก พิมพ์ตรงช่องค้นหา Infinox Limited Live ศูนย์หก หรือเซิร์ฟเวอร์ที่ท่านได้รับ ขั้นตอนที่ เจ็ด กรอกเลขบัญชีที่ช่องลงชื่อเข้าใช้ กรอกรหัสผ่านที่ได้รับทางอีเมล หรือรหัสที่ท่านได้ทำการตั้งค่า กดลงชื่อเข้าใช้ อย่าลืมฝากเงินเข้าพอร์ตก่อนเทรดด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้ ท่านพร้อมเทรดทำกำไรแล้วค่ะ